สมศักดิ์ก่อสร้าง ก็จะมีจิตรกรหมายเลข9กัญญพงศ์หมายเลข16วิทยวัฒน์หมายเลข7พัชรพลหมายเลข11กิติพงศ์หมายเลข5เป็นวิทวิทย์
จอแป้นไม่มี
หมายเลข1 สามครับยุทธนาหมายเลข6ววิทย์ หมายเลข
จะเจ๊กไหวเบียด
36ยศนนท์หมายเลข10ธันวา19ณัฐกรหมายเลข17ก็คือทางด้านกฤษณาครับสมศักดิ์ก่อสร้างไล่เอกสุรินทร์ครับ เอสเดียม ตัวสปอร์ตช็อปก็จะมีทางด้าน นพลักษ์ปฏิภาณภานุพลมนุรัตน์สุภลักษณ์ อริยพงศ์เกตบวร ยาวีไกรวิทย์นัตการและก็วงศกร นี่คือทางด้าน สมศักดิ์ก่อสร้างครับ บริเวณทางด้านสมศักดิ์ก่อสร้าง ยังได้ ลองบอลอยู่ สีเหลืองครับ หมายเลข10เป็นธันวา ลงนี้ ยัง โดน แม่ ตัวสปอร์ตช็อปก็ เอา มาเลยครับหนึ่ง รุ่น มาที่ สมศักดิ์ก่อสร้าง ค่อยๆขยับขึ้นมาครับ ขยับขึ้นมาครับลูกนี้ เป็นทางด้านกิตติพงศ์ สมศักดิ์ก่อสร้างมาครับกิตติพงศ์ โยกไปไม่ได้ครับ สมศักดิ์ก่อสร้างเอาไปทางซ้าย ลูกนี้ สมศักดิ์ยิงครับโอ้โห โดนบล็อกโดนทางด้านเซฟเอาไว้ได้ครับสำหรับ อาจารย์สุภจบ โอ้โห เต้ภาษาบ้านบอกว่าไม่ใช่ แต่ทำไมครับเป็นจัตุรัสวิทยาคารครับจอคอครับ จุดนี้ครับเป็นจอคอ เต้ภาษาบ้านมาบอกให้แล้วเอาแล้วครับลูกนี้ ขยับไปไม่ได้คืนมา ที่กิติพงศ์มาครับลูกนี้ ไม่ได้ครับกิติพงศ์เอาบอลโอ้ยจะขนาดเส้นครับขนาดเส้น นี่ครับจัตุรัส มา ลูกนี้ให้ แล้ว โอ้โห แม่ สมศักดิ์ก่อสร้างไล่เอกสุรินทร์ครับ มาให้ใครครับ เป็นทางด้านณัฐกรกับทางด้านกิติพงศ์ มาค่อยๆเติมขึ้นมา สำหรับธันวา ลูกนี้พลิกไม่ได้ และทางด้าน โอ้โห คืนไม่ได้ต้องยอมครับเอาติดแล้วลูกนี้ โอ้ย ยกเขา หลอกนิดเดียวครับแต่ว่า ไม่ผ่านซะแล้วครับไม่ผ่านซะแล้ว โอ้โหดูนี้ว่าไงครับ ไปได้ไหม ไปโอ้ยโดนสไลด์อย่างนี้ เป็นฟาวล์แล้วครับสำหรับสมศักดิ์ ก่อสร้าง ลูกฟรีคิกไหลลูกนี้ ปั๊มบอลมาไงปั๊มบอลไงลูกนี้ออก เป็นระดับสมศักดิ์ก่อสร้างครับได้ คิกอินไหลมา ให้กลับ 19ณัฐกรและนี่โยกไป ทางด้านธันวา ออกไปก่อสร้างให้อีกครั้งตรงนี้โยกโอ้โห เข้าไหนครับเข้าซ้ายด้วยครับ ทางด้านกิติพงศ์ ยังไม่เป็นสกอร์ ยกยาวมา ดึงลงได้ไหม สำหรับก่อสร้างเอาแล้วครับ โอ้ ไปฟาวล์แล้วครับสำหรับสุพนัทฟาวล์นะครับ หมายเลข 4 มาลูกพี่ขึ้นนะ สมศักดิ์ก่อสร้างไล่เอกสุริน ไหลลงนี้มา ไหลไม่ดีอย่างนี้ โตออกมา บีบตั้งแต่นาทีสุดท้ายนาทีแรกเลยครับสำหรับสมศักดิ์ก่อสร้าง ไม่ให้ทางด้าน ตัวเล่นเล่นง่ายๆมาที่ ใคร กิติกร กิติกรไม่ดีโดนโต้ก็สไลด์ได้ไหมสไลด์ไม่ออกประตู ออกมาสมศักดิ์มาเลย3 3โอ้ย ล็อกและลูกนี้สมศักดิ์ก่อสร้างให้ไหลออกทางขวา ยังไม่ออก ย้อนกลับมา ให้กับ นักกรลองโยกดู โยกแล้วยิงโอ้โห ยิงแบบที่นิติกรได้ลุ้นด้วยครับนักกรหมายเลข19ดูนี้ออกข้างออกข้าง เปิดมา ติด และ สมศักดิ์ ก่อสร้าง ได้ ยิง ย้อนกลับมา ดึงครับดึงแล้ว ดึงแล้วสมศักดิ์ก่อสร้างโอ้โห ลูกนี้น่าเสียดายครับสำหรับ ธันวา ไปติดธันวาออกครับ เปิดไปเปิดแล้วโดนบีบพอโดนบีบและลูกนี้ เราต้องก่อสร้างย้อน กลับมาอยู่ที่ หมายเลข6และ19เทขึ้นไปครับเป็นนักกรโอ้โห นักกรครับนักกรครับ19ของสมศักดิ์ก่อสร้าง ไล่เอกสุรินทร์ครับ เล่นบอลแบบสั้นๆลูกนี้ต้อง ถึงบอลมาไหลแล้วโอ้โห ใจบอลโดยทางด้านเกตบวร มาให้กับใคร กัตพงศ์ ทางด้าน สมศักดิ์ก่อสร้างครับโดนเจออกโดยใครครับโดยทางด้านเกตบวร กัตพงศ์ให้แล้วนี่คือกัตพงศ์หมายเลข9ของทางด้านสมศักดิ์ก่อสร้าง ไล่เอกสุรินทร์ สมศักดิ์ก่อสร้างให้ยัดเข้ามา มาที่จิตรกรให้ครับลูกนี้ สมศักดิ์ก่อสร้าง โยนมาให้กับผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูคือทางด้านยุทธนา โดนแย่ได้ ไม่เป็นแล้วครับผมจะของบอลออกจากซ้าย ของเราก่อสร้างนี่โยกมาลูกนี้ยิงอัดเข้าไปรู้สึกว่าไปโดนผู้เล่นของด้านเกตบอลครับ21ผู้สาวตัวคว้างบอล มาลูกนี้ไม่ออกครับแหละ สุดท้ายก็ กิติพงศ์ครับแซงลูกนี้ออกไป สกอร์ยัง 0-0 อยู่ครับฟุตบอลคู่นี้
โอ้คนดู30เลยค่ะแม่ เขายังไม่นอนกันเหรอคะเนี่ย ผู้ปกครองนะคะเนี่ยยังไม่นอนเลย เตะ2 ทุ่มนะคะแต่ว่ามันเลทนะคะ ตอนนี้ครึ่งแรกเหลือกี่นาทีคะ5เหรอคะ5ไหมคะ5 นาทีแล้ว ครึ่งแรกของ5 นาทีนะคะ5 6 นาที
ยอมแล้วครับต้องฟุตบอลตั้งแต่คู่ที่1ถึงคู่ที่7แม่สนุกทุกคู่ครับ คู่นี้ก็เป็นคู่สุดท้ายของรายการ
สงสัยจะได้ยืมโทรศัพท์หรือเปล่าคะเนี่ย เด็กขอบคุณค่ะ ยังไม่นอนเหรอคะ
นะครับเล่นแล้วครับเล่นแล้ว โยกลูกนี้ โอ้โห ต้องเตะยัดเข้าไป มา สมศักดิ์ก่อสร้าง ก็ยังไม่เพียงพลังครับ ธนกัตพงศ์ให้กับเพื่อนแล้ว สมศักดิ์ก่อสร้าง โยกไปได้ไหมไปได้ครับลูกนี้โดนบีบแล้ว โอ้ กันตพงศ์ลูกนี้กันตพงศ์โอ้ กันตพงศ์หมายเลข9ครับผมสมศักดิ์ก่อสร้าง เลื้อยไปเข้าทางด้านเท้าซ้ายครับยิงเข้าไปเลยครับตรงนี้ โอ้โห น่าจะตามมาครับหมายเลข9ของสมศักดิ์ก่อสร้างเอาละ หนีมาที่กันตพงศ์ครับคนที่ ทางสกอร์ของท่านสมศักดิ์ก่อสร้างคืนบอล ย้อนกลับไป มาให้กับใครทางด้านกิติพงศ์ ของก่อสร้างยกมาดีต่อ ตรงนี้ถือว่า คลาสสิกอีกหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่เข้าแต่ว่าถือว่าเป็นคลาสสิกครับตรงนี้ เอา เย่ ออกไหม กันตพงศ์ทิมให้แล้วลูกนี้ เอาให้เล่นต่อให้เล่นต่อครับนี้ โยน โอ้ลูกนี้ โอ้ ยังไม่ออกด้วยครับยังไม่ออกด้วยครับสำหรับ กิตติพงศ์ลูกนี้ยกยังไม่ออกด้วย มาที่ ยาวี ให้ เดินเยียออกไปทางด้านท่านว่า โอ้ และ สมศักดิ์ก่อสร้าง ได้บอลแล้ว เอาขยับมาลูกนี้ให้ ติดบล็อกโอ้ย โอ้ยโอ้ยนิดเดียว ต่อกลับนะครับสมศักดิ์ก่อสร้างต่อกลับโอ้ยใครฟาวครับใครฟาว โอ้โห
มีตัวอย่างใช่ไหมนี่มีโบ๊ทนะคะมีนาย
กรรมการก็ตาไวจริงๆเลย
แล้วก็มี ใครมีเจโบ๊ทนะคะโดนยึดโทรศัพท์ โอ้ดึกแล้วนะคะนี่คนดูตั้ง32แล้ว ปกติเราต้องแข่งตอน2 ทุ่มนะคะตอนนี้เด็กมาแข่ง3 ทุ่มเท่าไหร่คะเนี่ย
สำหรับครับเจียอูเจบิว นี่ครับสมก่อสร้างครับผู้เสื้อสีเหลืองนะครับ สมศักดิ์ก่อสร้าง จ่ายบอลมาให้กับทางด้านธันวา สมศักดิ์ก่อสร้างสมศักดิ์ก่อสร้างยิงครับตรงนี้ แม่ ไม่ผ่านนะครับสมศักดิ์ก่อสร้าง โยกไป ออกครับตอนนี้ออก นี่ครับเสี่ยโอเปิดแล้วครับเปิดแล้วนี่ ไม่ออกด้วยแต่ ผู้เล่นของสมศักดิ์ก่อสร้าง สกัดลูกนี้ทิ้ง
เกม เกมรับเกมบุก
นี่ ตัวหนังสือตัวเล็กครับเสี่ยโอ เจบิว และเจบิวครับ
ออกมาเจอพอดีกำลังจะลอยเลยนะแต่ไม่ใช่
หมายเลข 9ให้แล้ว หมายเลข 9ก็คือ ทางด้านกันตพงศ์ครับ ผู้ทางสกอร์ให้กับทางด้านสมศักดิ์ก่อสร้าง โอ้ลูกนี้ สมศักดิ์ก่อสร้างได้ อย่ามาครับให้โยกมาลูกนี้ โอ้โหเหลืองครับเหลือง
มุมนี้เราซ้อมแล้วนะครับเรามุมนี้
สีน้ำตาลก็คือทางด้าน เสี่ยโอเจบิวครับเสี่ยโอเจบิว แต่เหลืองนี่ก็เป็นสมศักดิ์ก่อสร้าง เสี่ยโอเจบิว ไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่รู้ นี่คือครับกันพงรับลูกนี้ โอ้ยสกอร์ยังไงครับสกอร์เป็น1-0ครับสำหรับสมศักดิ์ก่อสร้างไล่เอกสุรินทร์
จะแพ้นะคะแต่ว่า
นำไปแค่1-0